นะครับ อย่างที่บอกนะครับ FC บอก FC ไว้นะครับว่าสิพาไปติดตามเบิ่งถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศเหนือของเมืองขอนแก่นนะครับ ว่าเขาเจ้าขยายเป็นหกเลนแล้วไป ทางทิศใต้ของเมืองขอนแก่นเฮาก็ไปแล้ว ทางทิศตะวันออกก็ไปแล้ว ทางทิศตะวันตกก็ไปแล้ว เหลือทางทิศเหนือเนาะ เลยพาไปเบิ่งนะครับเนาะ Winya เริ่มคลิปจากถนนเลี่ยงเมือง นี่ ถนนที่เฮาเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือถนนเข้าเมืองขอนแก่น ด้านขวามือเข้าเมืองขอนแก่น ด้านซ้ายมือออกไปทางอุดรธานี ไป เว้าหลายเจ็บคอ ลุยไปเบิ่งพี่น้อง ลุยไปเบิ่งนะครับ มุ่งหน้าไปทางกาฬสินธุ์พุ้นล่ะนะครับ แม่นหยังแวบๆ ปัดน้ำฝน มันว่านะครับ อ้าว ไปเบิ่ง โอ้ มีแผงพระพร้อมตัวนี้นะครับ จะเข้าขอนแก่นก็ขึ้นวนขึ้นเลยนะครับเด้อ วนขึ้นเลย วนออกซ้ายมือนี่ขึ้นไปเลยนะครับเนาะ ตรงไปทางกาฬสินธุ์ เอ้า เสาไฟใหญ่ๆ ตั้งหลักๆ อยู่ทางพี้บาดนี่ แล้วไปเนาะนี่เนาะ แล้วไป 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 โอ้ย แล้วแล้วตัวนี้แม่ นั่นห้อยแดงๆ อยู่เฮ็ดใหม่อยู่นะ นั่น โอ้ย แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย พี้ เห็นบ่พุ้นน่ะ หม่องนี้แล้วแล้วนี่ เห็นบ่พุ้น ออกไปคู่ขนานพุ้นได้เลย พุ้นน่ะ เบ้ย นะครับ เบิ่งดูนี่ เมืองขอนแก่นดูดิ นะครับ เมืองขอนแก่น ถนนทางเขาเจ้าเฮ็ดแล้วทางพี้ครับ เรียบร้อย สวยงาม ลามชามเลยเนาะ ไปยูเทิร์น ตัวเฮามาจากพุ้น เฮาไปยูเทิร์นพุ้น ลอดใต้สะพานได้เลยนะครับ อาลาเลย เฮาข้ามสะพานหยังเนาะนี่บัด สะพานตรงนี้ ข้ามทางรถไฟนะครับ สะพานข้ามทางรถไฟ เพิด เห็นยาวโพดยาวโพ ส่ำสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาโลด งั้นอีหลีพี่น้อง สะพานข้ามทางรถไฟ เอ้า ทางรถไฟมีเส้นเดียว สวอไปหั่น เอ้า มันยังโค่นกลุ่มอยู่หั่นเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้อ มันยังเนาะบัด ไงกลุ่มเจ้าเนาะ ฮะ แม่นหยัง ไฟไหม้หยังอะ <laughs> โอ้ โอ้ ครับ ถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศเหนือของเมืองขอนแก่นนะครับเด้อนี่ ป๊าด บ่ทันแล้วพี่น้อง ยังเฮ็ดอยู่ ยังเฮ็ดกันกบอยู่ครับพี่น้องเอ้ย พี่ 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 นี่ นี่ยังเฮ็ดอยู่นี่ เห็นบ่นี่ รถใหญ่ๆ กำลังทำงานกันอยู่นี่ คึกคักพุ้นนะ นี่ นะครับเนาะ ก็บ่งบอกว่าเขาเจ้าก็เริ่มเฮ็ดอยู่บ่เซานะฮะ เริ่มขยายไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ต่อไปถึงหน้าฝนก็สิเฮ็ดยากเลยนี่ เห็นบ่ มีเซอร์เวย์นะครับ มีรถพุ้นน่ะ เครนใหญ่ๆ มายกนะครับ น่ะ ป้าย โอ้ ขึ้นป้าย ขึ้นป้าย เขาเจ้าขึ้นป้าย นี่อุดรธานีขอนแก่นเนี่ย ป้าย ป้ายนะครับ ยกป้าย รถเครนยกป้ายนะครับ กะเลยจากหั้นก็บ่ทันได้เฮ็ดนะครับ บ่ทันได้ นี่ ก็เป็นลาดยางออกไปอยู่เด้ครับ ลาดยางออกไปอยู่นะครับ ลาดยางออกไปอยู่นี่ นี่ คลองน้ำเด้นี่ คลองน้ำเด้ข้างหน้าเฮานี่ มาจากน้ำพองบ่ได้ครับ คลองน้ำนี่ นี่ นี่ คลองน้ำนี่มาจากทางอำเภอน้ำพองนี่ มาจากเขื่อนอุบลรัตน์เด้นี่ เนี่ย มาจากเขื่อนหนองหวาย เอ้า หม่องนี้เฮ็ดแล้วเด้ล่ะ ขยายแล้ว ขยายแล้ว โอ้ เฮ็ดเป็นช่วงๆ พี่น้อง เฮ็ดเป็นช่วงๆ ทำเป็นช่วงๆ พี่น้อง นี่พี่ โอ้ ฝากฮอดเอฟซีหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ให้ระมัดระวัง ถ้าขับรถมากลางค่ำกลางคืน มาถนนเลี่ยงเมือง ด้านทิศเหนือทางไปกาฬสินธุ์นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้น มันเป็นทางโค้งแล้วเขาเจ้าเฮ็ดได้ เอิ้นหยังเนาะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ผู้ใดฮู้บอก Winya แหน่เด้อ แนวกั้นแหม ขาวๆ นี่แหมครับ เป็นที่กั้นขอบถนนไว้นี่แหม เขาเจ้าเอิ้นหยัง เนี่ย ขยายได้ล่ะ เขาเจ้าขยายได้ล่ะพี่ โอ้ ขยายเรื่อยๆ นะครับ ขยายเรื่อยๆ อยู่ นี่แหละรถเฮ็ดงานอยู่นี่แหม นี่แหม เนี่ย นะครับเนาะ เฮ็ด โอ้ ตรงพุทธมณฑลอีสานนี่ครับ สาธุ สาธุนี่ พุทธมณฑลอีสานนี่ นี่ มื้อนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่เด้ล่ะ นะครับ โอ้ เนาะ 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 จั่งซี้ครับ ถนนเมืองไทยเฮานี่ มีการพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ เดือนนะครับ แต่ละปี แต่ละเดือน แต่ละเดือน แต่ละปี แต่ละวันนี่ จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่เซานะครับ ถ้าติดตามคลิป Winya ก็สิเห็นนะครับเนาะพี่น้อง จั่งใดก็แชร์ให้ FC หรือพี่น้องได้เบิ่งนำกันในเด้อนะครับ ถนนหนทางแต่ละเส้นแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอต่างๆเนี่ยไปเชื่อมมาหาสู่กันนี่ก็มีการขยายอยู่บ่เซาครับ Winya ก็สิเกาะติดถนนทางแต่ละเส้นแต่ละอำเภอต่างๆ ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ โอ้ ขยายแล้ว หนึ่ง สอง สาม สามสี่เลน ขยายแล้วครับ ขยาย ด้านทิศเหนือนะครับ ด้านทิศเหนือนะครับ ด้านทิศเหนือ ด้านทิศเหนือ ขยาย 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 ขยายแล้ว ขยายอยู่ บ่ทันแล้ว ขยายอยู่นะครับ กำลังเอาอยู่ซั่นน่ะ กำลังเฮ็ดอยู่ <laughs> กำลังเฮ็ดอยู่นะครับ โอ้ เอา Winya บ่อยากให้เครียดนะครับ ที่หัวนี่ บ่แม่นหยังเด้ บ่อยากให้พี่น้องติดตามแล้วเครียด ชมแบบมีความสุขนะครับเนาะ ชมแบบมีความสุขไป ม่วนๆ ไป FC บางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาว่า คือบ่เอาเพลงประกอบแหน่ เอาซาวด์ประกอบ ผม Winya เอาลงแล้วครับ เคยเอาลงแล้ว แต่ว่ามันโดนลิขสิทธิ์ไหมครับ ลิขสิทธิ์เจ้าของดนตรีไหม ใครเป็นเจอลิขสิทธิ์เขาเจ้าไหมครับ Winya ก็เลยบ่กล้าเอามา ถ้าเจอลิขสิทธิ์แล้วเฮาเปิดสร้างรายได้ยังบ่ได้เด้ครับ บ่ได้เลยนะครับ มันก็เสียผลประโยชน์มากมายเลยเนาะ ก็รู้สึก ความรู้สึกนะครับนะ มันเสียความรู้สึกเฮานำเนาะ เฮาเฮ็ดคลิปไปเพื่ออยากให้ FC ได้ติดตามต่างๆ แล้วก็ชมดนตรีม่วนๆ ไปแหมเนาะ เพราะว่าน่าสิเปิดเสรีเด้อนะครับ ฝากลิขสิทธิ์ทุกท่านแหน่ เปิดเป็นเสรีให้ประกอบได้โลด ประกอบต่างๆ ภาพต่างๆ ได้ เพราะว่าเพื่อ FC ได้ติดตาม จั่งคลิปตามคลิป Winya ปุ๊บ เกิดว่า Winya เอาคลิปดนตรีหรือซาวด์ดนตรีออกมาใส่นี่ โอ้ ม่วนแท้นะครับ เจ้าก็สิได้ค้นหาฟังไหมครับเนาะ ก็สิเป็นรายได้ของท่านอยู่เด้นะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะ แล้วแต่นะครับ Winya บ่อยากมาประกอบ ขอบคุณหลายๆ FC หลายๆ ท่าน ก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะ อยากให้ไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ ชมหั้นชมนี่ครับ Winya ก็สิพยายามนะครับ สิพยายามไปให้ได้ช่วงที่มันว่างเนาะ ช่วงตัวนี้ Winya ก็เอาเทิงสิปลูกมัน เทิงสิปลูกมัน เทิงสิลงหว่านข้าว โอ้ย งานหลาย เพราะ Winya เป็นเกษตรกรนะครับเนาะ มาลุยงานยามเฒ่า <laughs> นะครับ เห็นว่าอำเภอกระนวนออกขวาซ้ายมือ กาฬสินธุ์ตรงไป นครราชสีมาตรงไป ขอนแก่นเข้าขวามือ เพราะขอนแก่นสิอยู่ด้านอยู่ขวามือ Winya ตลอดเด้อครับเด้อ เพราะ Winya ขับรถเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ รอบเมืองขอนแก่นนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ก็เห็นแล้วเด้อเนาะ ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนี่ ขยายทุกด้านนะครับ ขยายทุกด้านเลยนะครับ นะพี่น้องเห็นนะ Winya อยากให้พี่น้องเห็น ถ้าพี่น้องบ่ได้มาโดนก็สิบ่ได้เห็นเนาะ คัน Winya มาถ่ายพี่น้องติดตามคลิป เอ้า เห็นในคลิป Winya เขาเจ้าขยายเลยตัวสิได้ฮู้นะครับเนาะ หลายๆ อย่างหลายๆ มุมสิได้เห็นกันนะครับเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ก็งาม เห็นบ่ ตีเส้นจราจรอย่างเรียบร้อยแล้ว สวยงามเลยนะครับเนาะ สวยงามเลยนะ กำลังสดจากสวน สีดาสดๆ จากสวนเพิ่นว่า งามแล้วครับ สวยงามแล้วนะครับ พี่น้องบ่ต้องห่วงดอกนะ แต่ว่าด้านทางทิศเหนือนี่ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง ถ้าพี่น้องเดินทางมายามคืนเนาะ มันอาจสิมองบ่ชัด เพราะการมีงานก่อสร้างอยู่นะครับ มีการเฮ็ดงานก่อสร้างถนนอยู่เนาะครับ นะ เลี่ยมเลยพี่น้อง รถเงียบเลย กริบเลยนะครับเนาะ ก็ฝากฮอด FC ทุกท่านนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามา กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กดหัวโป้งมือเปาะให้นะครับ Winya ก็ตอบไป บางทีก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ กดหัวใจให้นะครับเนาะ กดหัวใจปุ๊บถูกใจให้นะครับ ดีใจนะครับเนาะ ก็กดหัวโป้งมือให้ซ้ำลงไปอีกก็ได้ครับ เพื่อว่าเพิ่นให้หัวโป้งมือเฮามา เฮาก็ยกนิ้วให้เพิ่นไปนะครับ หัวโป้งมือเด้ครับ หัวมือเนาะครับผม อย่าลืมเด้อ กดไลค์ก็คือกดไลค์ตรงหัวโป้งมือเฮา ขวามือ อยู่ตรงซ้ายมือท่านนะครับ อยู่หน้าจอของท่านอยู่ขวา ด้านขวาเนาะนะครับ กดแชร์นี่ กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อแจ้งเตือนสินะครับเนาะ สิได้มาติดตามถนนนำ Winya นะครับเนาะ ตามนำกัน ถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศเหนือของเมืองขอนแก่น สวยงามอร่ามฉ่ำนะครับ สวยงาม อย่างที่คิดอย่างที่เห็นแล้ว เห็นปะ ที่ลาดยางขึ้นมาหนาเตอะเลย ตีเส้นจราจรเยี่ยมเลย ขับรถยามคืนนี่ พี่น้อง เส้นจราจรนี่สำคัญที่สุดนะ คันบ่มีตรงนี้ โอ้ย เฮาแนมบ่ชัดเด้นี่ บางทีไปกินเลนเขาเจ้าพุ้นเด้ บางทีโผล่พรวดออกไปพุ้นละ เกือบลงถนนพุ้นเด้ครับ Winya เคยเจอแล้ว ขับรถไปต่างจังหวัด ฝนตกๆ มืดๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำตาสิไหล ขี่รถเป็น เป็นร้อยๆ โลแล้วมั้งนะครับ เนี่ยงามเลยครับพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดดีเนาะ ก็ชื่นชมนะครับ ชื่นชมการพัฒนาบ้านเมืองการนะครับ อ่ะ Winya เห็นแล้วก็ชื่นชมดีใจนำเนาะครับเนาะ ดีใจนำชาวขอนแก่นที่พัฒนาเนาะนะครับ บ้านเมืองเฮาคือบ้านเฮานั่นล่ะ คันผู้นำพัฒนานะครับ เฮาก็ดีใจ ทางหนทาง ถนนหนทางเฮาเที่ยวเฮาก็สะดวกสบายนะครับ คันเป็นหลุมเป็นบ่อยาก รถน้อยรถใหญ่ ลูกหลานขี่รถจักรยานนำถนนไปตกหลุมตกร่องนะครับ ล้มบาดเจ็บก็มีนะครับเนาะ Winya ก็ฝากฮอดผู้นำนะ หลายๆ หมู่บ้านเนาะ หลายๆ ที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายก อบต. นะครับ เข้าไปสอดส่องดูแลเลยครับเด้อ หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านที่ผู้นำ อบต. ท่านอยู่นั่นแหละนะครับ อบต. หมู่บ้านไหน รับปากพี่น้องประชาชนว่าสิพัฒนา ก็ไปพัฒนาเขาเจ้าในเด้อนี่ Winya มาเห็นแล้ว ในเมืองขอนแก่นนี่ยอมรับเลยนะครับว่า น่าแบบอย่างนะครับ ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อถนนบ่งาม ก็เฮ็ดซะ มันเป็นหน้าเป็นตาในหมู่บ้านนะครับ เป็นหน้าเป็นตาให้หมู่บ้านเฮา คนขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน โอ้ หนทางก็งามแท้ บ่สิว่าเนาะ บ่อนขับมาแล้วหลุมบวกนะครับ อย่าให้ประชาชนพี่น้องเอาหลกกล้ามาดำกลางถนนนะครับเด้อ นะครับ ฝากไว้นะครับเนาะ ฝากไว้แน่นะครับ อย่างขอนแก่นเห็นแล้วก็ โอ้ ชื่นชมเนาะ ตัวเมืองขอนแก่นเฮานี่ พัฒนาอีหลีครับ นี่ด้านทิศเหนือของเมืองขอนแก่นเฮานะครับเนาะ ลักษณะแบบนี้ ยาวๆ ไป ยาวๆ ไปนี่แหละ ดีครับ ถนนทางดียาวตลอดเลยครับ เนี่ย บ่ ช่วงเลยพุทธมณฑลอีสานมาเลยครับ มุ่งหน้าไปทางกาฬสินธุ์นี่ ถนนเขาเจ้าเป็นเดิมอยู่นะฮะ ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ยังสวยงามเหมือนเดิมอยู่นะครับ สวยงามเหมือนเดิมอยู่นะครับ Winya ขับช้าๆ เด้อครับ <laughs> เบิ่งรถพ่วง 18 ล้อมันแซง Winya เสยเลย เพราะบ่อยากขับเร็ว อยากขับช้าๆ ให้พี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ เอาสถาบันพัฒนาคริสเตียนนะครับ ขับรถมาเลี่ยงเมืองนะพี่น้อง มันก็มีหยังดีๆ ได้ให้เบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เนี่ย สิลงไร่ลงนาเลยเด้ เขาเจ้าก็ได้เนาะ เห็นบ่นี่ น้ำเต็มนาอยู่ ฝนตกมื้อใดน้อนี่เนาะ นะครับ ดีนะครับ จากทางหมายเลข เริ่มคลิปก็คือเริ่มมาจากหมายเลข 2 นะครับ ถนนมิตรภาพที่ผ่านเมืองขอนแก่นออกมา เริ่มมาถนนเฮ็ดดีมาตลอดนะครับ แล้วก็เลยหมู่บ้านเมืองเอกมาก็ดีแล้ว ว่ามาก่อสร้างหนักๆ ก็มีตรงพุทธมณฑลอีสานเนาะ พุทธมณฑลอีสานนะครับ ตรงนั้นก็ยังขยายอยู่ อัน FC ได้เดินทางมาก็ระวังนะครับเนาะ เห็นไหมครับ สะพานอยู่ข้างหน้านี่คือสะพานข้ามถนนหมายเลข 12 นั่นเอง ที่ Winya เริ่มคลิปนะครับ เริ่มคลิปก่อนนั่นนะครับ เห็นปะ กาฬสินธุ์หมายเลข 12 นี่เขาจะไปเชื่อมตรงนั้นเลย ออกซ้ายมือ ขอนแก่นเขาตรงไปก่อนครับ ของโคราชก็ตรงไปนะครับเนาะ นี่ง่ายๆ นะครับพี่น้องเนาะ สังเกตเนาะ นี่ กาฬสินธุ์ออกซ้ายมือ เพื่อไปเชื่อมกับถนนหมายเลข 12 นั่นแหละ คือ Winya ขี่รถรอบเมืองขอนแก่นเลยเด้ครับนี่ รอบเมืองขอนแก่นเลย บึงเนียมนี่ อยู่นี่ สวนไดโนเสาร์อยู่นี่นะครับนี่ Winya สิพาลงไปเบิ่งนะครับเนาะ สิวนไปเบิ่งหม่องหั้นละ ลง คือ Winya ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วหม่องหั้นว่า ตรงไปพุ้น คลิปที่แล้วเนาะ ไปทางโคราชเนาะ บัดสิลงไปทางเมืองขอนแก่น สิเข้าเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ นี่นะครับ อย่างเมืองขอนแก่นอยู่ทางขวามือ Winya นี่นะครับ นี่ล่ะ Winya สิลงนี่ล่ะนะครับ วนลงไปตรงกินข้าวกับไดโนเสาร์นะ ที่คลิปก่อนๆ น่ะนะครับเนาะ ตรงบึงเนียมนั่นแหละ นี่ทางออกเข้าก็เลี้ยวไปเลย แต่ตรงพ้นไปโคราชนะครับเนาะ เลี้ยวมานี่เลย เลี้ยวปั๊บ <laughs> โอ้โค้งแฮงแต่ว่า ปั๊บนะครับ เพื่อเฮาสิไปเชื่อมกับถนนหมายเลข 12 คือเก่า เพื่อมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองขอนแก่นได้นะครับ มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองขอนแก่นได้เลยนะครับ นี่ อาลาด อาลาด บาดนี้ขวามือทางกาฬสินธุ์เด้บาดนี้ Winya หันซ้ายมือนี่เข้าตัวเมืองขอนแก่นเด้บาดนี้นะครับ Winya วนลงมาแล้ว นี่ วนลงมาแล้วนี่ วนลงมาแล้วนี่ ปั๊บ นี่นะครับ นี่ เห็นบ่ นี่ โอ้ย ถนนขยายมากมายกว้างขวางเลย เห็นบ่ ตรงเข้าไปกับเข้าเมืองขอนแก่นนาลาเด้พี่น้องบาดนี้ ตรงเข้าไปเข้าเมืองขอนแก่นน่ะล่ะเด้น่ะ โอ้โห ตรงเข้าไปเมืองขอนแก่นเห็นบ่ คันเลี้ยวซ้ายหมายเลขถนน 220 230 นี่ก็ไปเมืองอุดรได้บาดนี่ เอา Winya สิพาไปเบิ่งบึงเนียมเนาะ สิลงบึงเนียม ไปรอเบิ่งบึงเนียมพี่น้องเบิ่งเนาะ นะครับ เอาเลี้ยวขึ้นนะครับบาดนี่ หักซ้ายขึ้นไปทางอุดรธานี ทางหนองคายได้บาดนี่ บ่เข้าเมืองขอนแก่น เมืองขอนแก่นตรงไปเห็นบ่ สิเข้าไปเชื่อมถนนเลี่ยงเมืองเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อ นี่ ตีมานี่เลยนะ นี่ขึ้นมาเลยครับ หักซ้ายเพื่อไปเชื่อมถนนเลี่ยงเมือง ที่ Winya มาบางหันนะครับ แต่ว่าคนละเลนเด้อบาดนี่ เลนมันหันหน้าไปทางอุดรเด้ บางหันหันหน้าไปทางกาฬสินธุ์เนาะ ขึ้นมาเลย ป๊าบ นี่นะครับ นี่มาเชื่อมกันเลยเด้นี่พี่น้อง เนี่ยมาเชื่อมกับถนนเลี่ยงเมืองเลยเด้นี่เนาะ ถนนเลี่ยงเมืองแล้วนี่มาเชื่อมกันแล้วนะครับเนาะ มาเชื่อมกันแล้วเนี่ย หันตรงไปเพิ่นเป็นเมืองอุดรได้บาดนี่ เนี่ยทางเมืองขอนแก่นอยู่ด้านนี้นะครับ เนี่ยเมืองขอนแก่นสิอยู่ด้านนี้ นี่ครับ ด้านซ้ายมือเด้บาดนี่ เนี่ยนะครับ เนี่ยหมายเลข 12 นี่ ถนนหมายเลข 12 อยู่นี่นะครับ นี่นะครับ นี่อาลาดเลยเด้นะครับ เอา Winya สิ ด้านขวามือ Winya ทางกาฬสินธุ์ เอา Winya สิพาลงไปเบิ่งบึงเนียมนะ รอลงไปบึงเนียมนะครับ ไปเบิ่งบึงเนียมนำกันเนาะนะครับ รอลงมาเลยพี่น้อง เห็นบ่นั่น นครราชสีมาก็ลงไปได้คือกัน กาฬสินธุ์ อุดรนะครับ นี่นะครับ นี่เฮาสิเลาะบึงเนียมเด้บาดนี้พี่น้อง จะเพิ่มตัดถิ่มเด้อ <laughs> นี่บึงเนียม นี่ที่ Winya ถ่ายมากินข้าวแต่คลิปที่แล้ว แต่พี่น้องได้เบิ่ง Winya กินข้าวกับไดโนเสาร์เนาะ นี่ เนี่ย บึงเนียม เนี่ย ไดโนเสาร์ยืนหลักๆ อยู่นี่พี่น้อง เนี่ย เบิ่งดูนะ ไดโนเสาร์ยืนหลักๆ อยู่ เห็นบ่ พุ้น เห็นบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยืนหลักๆ อยู่พุ้น เพี้ย เห็นบ่นี่ เนี่ย พุ้นน่ะ เห็นบ่น่ะ นะครับ นี่ เอา บาดนี้ก็ไปเชื่อมกับถนนหมายเลข 12 ได้บาดนี้ หันหลังให้ทางเมืองขอนแก่น เชื่อม หันหน้าไปทางเมืองกาฬสินธุ์ได้บาดนี้ เนี่ย ถนนเลี่ยงเมืองว่ากันลงมา นี่ขอนแก่นอยู่ด้านหลังเมือง Winya เด้นี่ นี่ Winya มากินข้าวกับไดโนเสาร์อยู่นี่มื้อเช้านี่ แม่นบ่ ครับ นั่นแหละพี่น้อง เนี่ย เชื่อมหมายเลข 12 แล้วนี่ มุ่งหน้าไปกินกาฬสินธุ์ทางพุ้นแล้ว นี่เห็นไหมครับเนาะ ครับ Winya ก็มาจบคลิปหม่องนี้ละ ไดโนเสาร์ล้านปีนี่ละ เนี่ย โอ้ เห็นบ่นี่ นะครับ อ่ะ Winya ก็มีอย่างหลาย ขอบคุณ FC ที่ติดตาม <laughs> นะครับเนาะ ลุย พาลุยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อ Winya เด้อ